ฟิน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 
นี่กินเหล้า กินเหล้า ตัวแล้วมันของตีได้ ได้กินก็แน่นแล้ว
พ่อครัวหัวป่า
งานอ๋อกูเขาเลี้ยงเหรอ ไม่เสียค่ะ กูเขาเลี้ยงเหรอ เสียอีกไหม ลูกชิ้นเนื้อป่ะ
ลูกชิ้นทอดเนื้อ
เนื้อเหรอแล้วไปซื้อไหนมาเนี่ย
ไอ้ น้ำกาไอ้ เต
พ่อครัวหัวป่า
อะไร
พ่อครัวหัวป่า เสียบลูกชิ้นเสียบลูกชิ้น ไม้เท่าไหร่ครับไม้เท่าไหร่
สองถุง
ไม้เท่าไหร่
ไม้ละ10ไม้20 บาท
ไม้20 บาท
ลูกชิ้นแท้ลูกชิ้นแท้
ลูกชิ้นแพงลูกชิ้นแพง
ลูกชิ้นแท้มาตรฐาน
เออพ่อครัวหัวป่า
เนื้อ เอ็นงัวแท้
เป็นงัวแท้ๆนะ
ๆครับนี่
เออเนี่ย
เอ็นงัวแท้ๆนะเม็ดหนึ่งแพงถ้าขายเป็นเม็ดก็เม็ดละ8
เออ
บาท
เออเป็นละ8 บาทเชียว
นี่ของแท้
ของแท้อีก
เอ็นแท้แล้วก็หมูแท้
เป็นแท้หมูแท้ด้วยโอ้
ไม่มีอีกแล้วมีที่นี่ที่เดียว
มีที่นี่ที่เดียว <laughs> เถ้าแก่เลี้ยงเหรอ
สั่งได้สั่งได้
เถ้าแก่เลี้ยงใช่ป่ะ
สั่งตามเน็ตตามอะไรได้เดี๋ยวจัดส่งให้
นะ เถ้าแก่เลี้ยงใช่ป่ะ
อ่า
โอ้ย นะฮะที่ย่างทำกันเองนะที่ย่างทำกันเอง
ไม่ได้ใส่ สารเจือปนนะ
อ๋อ
เนื้อ ไม่มีแป้งปนเนื้อเอ็นแท้ๆ
ไม่มีแป้งปนเนื้อเอ็นแท้ๆอ๋อนะฮะนี่คือการันตีด้วย
แล้ว
ด้วยพ่อครัวหัวป่านะพ่อครัวหัวป่านะฮะ อือหือ
มาแล้วก็ห้าลูกสี่ลูก
<laughs>
ใจมาใส่ตั้งกี่ลูก
โอ้ยพอแล้วพอแล้วใส่น้อย
พอแล้ว
เต็มเต็มเต็ม
ๆเออ
ยังไม่ไหว
น้ำจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆนะฮะดูเดี๋ยวน้ำจิ้มนะดูน้ำจิ้มแซ่บๆนะฮะ
แค่สี่ลูกพอ
น้ำจิ้มทำเองป่ะเนี่ย
น้ำจิ้มนี้ทำเอง
ทำเองใช่ป่ะ
ไม่ใช่สารกันบูดมีน้ำมะขามเปียกแล้วก็มีน้ำกระเทียมดอง
อ๋อ อ๋อ มีน้ำกระเทียมดองด้วย
แล้วก็น้ำตาลทรายต้องไปเคี่ยวเป็นน้ำแล้วใส่แล้วพริกตำได้มาตรฐาน
อ๋อ อ๋อ <laughs>
เอา
เออ
ครับหาในเฟซเราก็ต้องแบบนี้
นะ <laughs>
ล้างน้ำนะ
นะพ่อครัวหัวป่านะครับ เถ้าแก่เลี้ยงเถ้าแก่เลี้ยงนะครับผม โน่นไอตัวนั้นนั่นนอนรอกินเลยนะนอนรอกินเลย นะนอนรอกินนะครับ
เราขาย
<laughs> นอนรอกิน เออ
ได้